ทำอะไรเนี่ย
ทำที่จับเขียดไง แต่คืนนี้รับจับเขียดกัน
ตัดให้มันเข้าก่อนเลย
ไม่เป็นไร พี่ไม่รีบเขียดไม่อย่างนี้หรอก เคยกินไหมเขียดทอดอ่ะ
ให้บ้านหนูเขาตัดเป็นแฉกอย่างนี้แล้วก็ค่อยทอด อุ้ยมาสิทำเอง นี่ไม่ได้
พอ ด่าใจรู้ดียังไม่ตัดงี้
ก็ไม่ได้บอกให้ทำให้
ไม่เองจะด่าพี่ไง
เนื้อมันเล็กไป
เอาละ เอาก่อน
เล็กไป อย่างนี้ก็ได้แล้วเนี่ย กดตัดวงกลมได้ ตินาที
ไป จับเขียดกัน
จับรวมไปเลย
เฮ้ยยังเออเข้าแล้ว เข้าแล้ว
ไม่เข้าอ่ะไม้ไม่โดด
จับสิ มันไม่ค่อยโดดอ่ะ ตอนนี้ให้ไปตามไปอยู่ข้างหน้าเลย
โอ้ย
มันไม่โดดเลย เนี่ย
ได้แล้ว เดี๋ยวทิ้งหมดก็ได้ไม้นะ
ไม่โดดอะ
อืม
แค่นิดเดียวเองน่าจะตัวเล็ก
อันนี้ตอนนอน
ๆมันจะโดดปะเนี่ย
<laughs> ก็หลับเลย โดดแล้ว
โดดขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว
ตัวนี้
ทำไมจกเขียดให้ไหม
อืม
ไม่โดดด้วยแอบ
ยังนะโดดแล้ว
มือไม้จก
เอ้ย
นะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
มันตัวใหญ่มาก
โดเด้
ไม่โดด ออกแล้วน่ะโดดออกแล้ว หัวจมูกออกแล้วไปแล
เอ้ยนาน
้วมาเถอะมาเถอะ
ช่างจับดิ ไปไหนแล้ว
ยังนะขึ้นแล้วเอ้ยยัง โดดแล้ว
น้ำมันไหลมาเนี่ยน้ำไหลออก หอยมันมาอุดไปเห็นไหม
โดดแล้ว
เห็นไหมรอยน้ำอ่ะ
ไหน
มับ อ๋อ ติดเยอะ
อุ้ย
เฮ้ย
เออ
ลื่น
อืมเอาดิ
หนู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 
หนูปะ ไปยังไงเลย หนูเจ็บ
เราไปตก ยินมั่งเครียดมั่ง
แล้วก็ปล่อยหลุดไป
ดีมากแล้วมา
อืม
ได้ตอนเอาใหม่
เมื่อกี้มันขยับถ้ามันไม่ขยับหนูไม่เห็นนะ ใหญ่
อืม
เออเหมือนเชื่องไง มันกัดกันหูขาดอะ สองตัว
รู้ได้ไงมันอาจจะตบกันก็ได้
แต่เห็นอยู่ หูขาดไม่ได้หูหลุด
เฮียด้วย มัด
มุดมือมุดมือ
ยังไงเว้ย โอ้ยยังเยอะเลย นี่มาดูพี่เนี่ย
เฮ้ยพี่ได้แต่ตัวใหญ่แต่หนูเก็บหมดไงตัวเล็กตัวใหญ่
เรื่อง หมอบหมอบ
ขึ้นยัง
อย่างพี่ว่าเอาขึ้นมันก็ไม่โดดหรอก ลองขึ้นมาดิ มา <laughs> อยู่ที่เดิม
มันดิ้น
ไม่ใช่หรอมั้ง นี่ นี่
อืม
นี่
นี่นี่
นี่
ตัวนี้ก่อน
พี่ก็ไปดิ
เฮ้ยเยอะเลยพี่เก่งตรงนั้นก็มีนะ
ไปแล้วนะ นู่นน่ะมานู่นเลย
นี่หนูเปิดท้องว่ามันยังไม่โดดอะ
รู้แล้ว
ไปไหนแล้ว
น่าน่าตรงนั้นเออนั่น
ตัวน้อย
มันน้อย นั่นไหนตัวใหญ่อะไปไหนล่ะ
ไปแล้ว
เอ้ยนี่โดดอยู่
ตัวเล็ก ใหญ่ไปไหนแล้ว
นู่นมันไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
นู่นไปนู่นแล้ว
มา
อุ้ยถีบตัว
มา อืม ได้ ไหนได้เยอะปะ
เห็นไหม
นี่ ได้หน่อยหนึ่งจับเขียดกับน้องไม้วันนี้น้องไม้
แต่หนูเอาตัวเล็กมาด้วยไงมันเลยเยอะ
พี่แมวตัวเล็กพี่ไม่ค่อยจับเลยให้กำลังจับ เดี๋ยวรอบหน้าแก้มือใหม่ครับที่มาจับอย่างเงี้ยเพราะว่ารอบที่แล้วผมมายิงหนูเนี่ย เขียดโคตรเยอะอะแบบว่าโดด
ชนขาโดนชนขา
เข้ารองเท้าผ้าใบอะ แต่ผ่านไปประมาณไม่ถึง10 ปีครับเขียดหายหมดเลย
ยังไม่ถึง
ไม่ถึงนะ
กี่วันเอง
กี่วัน
อาทิตย์ที่แล้วไม่ใช่
ประมาณ5 วันครับเขียดไม่มีเลย ไปวันนี้ก็เดี๋ยวไปใส่เกลือครับ ไปทอดกินไปกลับบ้านครับ